สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของหน่วยปฐมนิเทศนะคะ เด็กๆจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือชื่อโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรานะคะมีชื่อว่าโรงเรียนบางปลาม้านะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตะค่า อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านนี้นะคะ ท่านผอ.ของเรานะคะ นายสยามทองสำริดนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้านะคะ หรือเราเรียกท่านว่าผอ.สยามนั่นเองนะคะ คุณครูนะคะ คุณครูชื่อว่านางสาวพนิดา ครุฑจีนนะคะ หรือว่าครูโซดานั่นเองนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสามนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆของเรานะคะ เพื่อนๆของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีใครบ้าง คนที่หนึ่งนะคะ น้องไบร์ทนะคะ คนที่สองน้องเบสนะคะ คนที่สามน้องโฟกัสนะคะ คนที่สี่น้องเล คนที่ห้าน้องนัชชานะคะ คนที่หกน้องมิวนะคะ และคนสุดท้ายคนที่เจ็ดน้องออมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆของเรามีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ เรามาดูกิจกรรมช่วงท้ายกันเลยนะคะ กิจกรรมช่วงท้ายนะคะ คุณครูให้เด็กๆร่วมสนุกโดยการอัดคลิปวิดีโอการแนะนำตนเองนะคะ ส่งมาได้ที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนของเรานะคะ หรือว่าส่งมาได้ที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ